สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพวก Master Over Sun คนเดิมอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงครบรอบ แปด ปีช่อง Master Over Sun นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เอาไอ้ห่าซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า แปดปีแล้วนะ <laughs> มันก็ยาวนานเหมือนกันนะ แปด ปีจะว่าไปปีนี้นะครับผมได้ทำการไลฟ์ Roblox ซึ่งเป็นจำนวน part ที่เยอะมากๆเลยผมก็รู้สึกว่าเออมันก็คุ้มค่าดีที่เราได้ลองทำอะไรต่างๆนะครับ ถึงว่าตอนนี้ผมอาจจะแบบค่อนข้าง slow life นิดนึง แต่ว่า <laughs> คือผมไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาในการลงคลิปนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามลงคลิปต่อไปเรื่อยๆ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วก็อยู่กับผมไปอีกนานแสนนาน มาไปเป็นเซนชอบไหมอ่ะ เสียงดังเลยปะไปเลยต้องคนที่ยังไม่เบื่อนะก็ขอให้อยู่กันก่อนนะ อยู่เป็นลมโพลมไทรอยู่ด้วยกันนานส่วนใครที่เข้ามาใหม่ก็ขอบคุณที่เข้ามากดติดตาม ตอนนี้ช่องเราก็ห้าร้อยซับจากแปดปีที่แล้ว <laughs> แต่ว่าโอ้โหตอน live stream เนี่ยรอ sub ขึ้นรัวมากเลย ไม่ให้รัวได้ไงก็แบบตั้งไว้ถ้าไม่ sub ก็เม้นไม่ได้ครับโอ้เสียงรถมา คือช่วงนี้ผมอาจจะมีปัญหาเรื่องการ stream หรือการ cast เกมบ้าง เพราะว่าก็ไม่ได้อยู่ในที่ส่วนตัวแล้วตอนทำอ่ะเราโดนไล่ที่มา <laughs> ก็เลยตอนนี้ก็อาจจะแบบอยู่แบบนุบๆอย่างนี้ไปก่อน มีเสียงรถแทรกไปมาบ้างมีอะไรเด็ดๆบ้างก็นั่นแหละครับ ก็ช่องทางอื่นๆนะครับ ก็มีอยู่ใน description คำอธิบายของช่องนะครับ ก็มีเพียบเลย ก็หวังว่าทุกคนจะมาติดตามและติดตามช่องทางอื่นของผมกันบ้างนั่นเอง หรือจะไม่ติดตามก็ได้ ติดตามแค่ YouTube ก็พอ <laughs> โอ้แปดปีแล้วไม่รู้จะพูดอะไร มันพูดไม่ออก <laughs> เอาเป็นว่าตามนั้นแล้วกันนะครับ ผมก็ยังอยู่ ยังทำอยู่ แต่อาจจะไม่ได้ active เยอะมาก เพราะต้องทำงานต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นนะเนาะ ก็ทุกคน ทุกคนอาจจะ เออ ก็บางหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ดูช่องผมเพราะติดนู่นติดนี่ติดนั่น ก็ไว้ ไว้มีโอกาสแล้วมาเจอกันใหม่อย่าลืมจินตนาการไม่มีที่สุดสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย ก็ขอบคุณสำหรับ แปด ปีที่ผ่านมา ผมไม่รู้ปีนี้อาจจะไม่มีอะไรให้ตอบแทนทุกคน แต่ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมา จากช่อง จากช่องที่ค่อยๆเติบโต ไม่ค่อยเรียกว่าไม่ค่อยได้เติบโตเลยช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาก็มาโตทะยานสุดๆ ก็คือปีที่แปดนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วย นะครับ